สัประยุทธ์ทะลุฟ้าตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดถึงตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองเมื่อวานนะครับเสี่ยวเยี่ยนของเรานะครับก็กำลังสู้กับศิษย์พี่ป่ายเฉิงนะครับแล้วก็เหมือนประมาณพูดขิงนิดนึงนะครับว่าอันดับของนายฉันขอรับไปละกันศิษย์พี่ป่ายเฉิงของเรานะครับจะยอมให้เสี่ยวเยี่ยนของเราขึ้นมาอยู่อันดับสามสิบสี่แทนหรือเปล่านะครับถ้ายังไงเราต้องมารอดูกันดีกว่านะครับกับสัประยุทธ์ทะลุฮาเลมนะครับตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดครับงั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าโอเคครับณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับเนื่องจากว่าทางช่องเราเคยใช้ภาษาไทยของเพจบาทเดียวนะครับและตอนนี้ยังคงใช้คำแปลของเพจบาทเดียวอยู่นะครับซึ่งใครที่ค้างนะครับอยากอ่านตอนล่าสุดทันจีนนะครับส่วนภาพนี้ก็คือช่องทางการ donate ให้เพจบาทเดียวนะครับสามารถไปติดต่อเพจบาทเดียวที่ใต้ description นี้ได้เลยนะครับใคร donate เกินหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะครับติดต่อส่งสลิปได้ที่เพจบาทเดียวนะครับเพื่อเข้ากลุ่มกาแฟและอ่านตอนล่าสุดทันจีนก่อนใครได้เลยนะครับศิษย์พี่ป่ายเฉิงลำดับของท่านข้าขอรับมันไปล่ะไอ้เวรเอ้ย แกอย่าเพิ่งได้ใจไปข้าจะไม่มีทางแพ้เป็นอันขาดโดยเฉพาะไอ้เด็กเหลือขออย่างแกไม่ว่าแกจะทำเช่นไรก็ตามสุดท้ายคนที่จะชนะยังไงก็ต้องเป็นข้าเท่านั้นนั่นมันยาพลังอสูรยาระดับสูงของตระกูลยามันจะทำให้ผู้ที่กินมันเข้าไปมีพลังแข็งแกร่งดังอสูรเวทได้ชั่วครู่กินยาโดบเช่นนี้มันโกงนี่หว่าปลายเฉิงไอ้คนต่ำช้าเอ้ยพวกแกอยากจะพล่ามอะไรก็พล่ามไปเถอะ การต่อสู้ที่เดิมพันด้วยชีวิตผู้ที่ชิงลงมือก่อนย่อมมีโอกาสที่จะชนะ แย่แล้วท่านหัวหน้ามันก็จริงดังที่เจ้าว่านั่นแหละแต่เรื่องการใช้ยาข้าจะเอาคืนอย่างสาสมเลยล่ะยาเพิ่มความเร็วยาเพิ่มความแข็งแกร่งยาเพิ่มพลังลมปราณยาฟื้นฟูเส้นผมยาฟื้นฟูเซลล์ผิวที่ตายแล้วสุดยอดการบำรุงเพื่อความหล่อเหลาที่ยั่งยืนมันกินยายังกับคนป่วยใกล้ตายเลยอย่างนั้นแหละและสุดท้ายขาดไม่ได้เลยคือสุดยอดยาที่อัจฉริยะเป็นผู้คิดค้นขึ้นยาพลังมังกรฉบับปรับปรุงเจ้ากล้ามากที่รีบบังอาจมากินยาต่อข้านักไตรเวทเช่นข้าเป็นเพียงแค่ลูกเจี๊ยบรีบบังอาจมาคิดต่อกรกับพญาหงส์
ช่างหล่อเหลายิ่งนักเออผิวพรรณของเสี่ยวเยี่ยนช่างเปล่งปลั่งดูมีน้ำมีนวลยิ่งนักบุรุษกล้ามโตเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังนี่แหละพ่อของลูกข้า
ผลิตภัณฑ์ใหม่ได้กำเนิดขึ้นแล้วหากผู้ใดสนใจยาที่ข้ากินสามารถสั่งซื้อได้ที่พักโพผาหินได้เลย
ข้าขอเหมาหมดเลยไม่ว่าพรรคของเจ้าจะมียาหรือไม่ก็ตาม
แผนโฆษณาของเจ้าช่างยอดเยี่ยมยิ่งนักเสี่ยวเยี่ยนแล้วไงล่ะแม้ว่าแกจะกินยามากเพียงใดก็ตามไม่อาจต่อกรกับข้าได้หรอกนะ โถ่เว้ยลมปราณหมุนวน ยาพลังอสูรของเจ้าก็ไม่เลวเลยทีเดียวเจ้าวันนี้แม้ข้าจะต้องตายก็จะลากแกไปลงนรกกับข้าให้จงได้บวงสรวงเทพมารก่อกำเนิดเกาะลมปราณเจ้าบ้านั่นเสียสติไปแล้วงั้นหรืออ้า ตรงนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันเจ้าบ้าป่ายเฉิงไม่สนใจชีวิตของตนเองแล้วสินะเสี่ยวเยี่ยนหากข้าใช้วรยุทธ์นี้แล้วไม่มีผู้ใดสามารถรอดไปได้หรอกนะทั้งแกและข้าต้องจบชีวิตลงที่นี่แหละนะหากแกอยากตายก็ตายไปคนเดียวเถอะนะ อ้อ ท่านหัวหน้าพี่ใหญ่ แม้ว่าพรรคภูผาหินจะเป็นกลุ่มเล็กๆเมื่อเทียบกับกลุ่มอื่นแต่พวกเราไม่ยอมให้ผู้ใดมารังควานได้หรอกนะผู้ใดที่คิดจะมารังควานคนของข้าจงดูป่ายเฉิงไว้เป็นแบบอย่างข้าจะจัดการพวกเจ้าดังเช่นป่ายเฉิงจงจำไว้
พวกเราชนะแล้วท่านพี่เสี่ยวเยี่ยนท่านช่างมหัศจรรย์ยิ่งนัก
หัวใจดวงนี้ขอมอบความภักดีให้แก่หัวหน้าเลยครับ
ในเมื่อเจ้าได้พ่ายแพ้ให้แก่พวกเราแล้วเช่นนั้นก็อย่าได้ลืมเดิมพันที่เจ้าได้กล่าวไว้ล่ะหากพวกข้าคนใดคนหนึ่งชนะเจ้าได้เจ้าจะมอบไพ่ผนึกเพลิงสามหมื่นแต้มให้แก่พรรคภูผาหิน
ซุนเอ๋อ
ท่านพี่เกิดสิ่งใดขึ้นกันคะ
เปล่าจ้ะมันเป็นผลของยามันจะทำให้พี่อ่อนแอลงชั่วคราวหลังจากมันหมดฤทธิ์นะพวกเรากลับไปยังพรรคภูผาหินเพื่อฉลองชัยชนะของพวกเรากันเถอะข้าไม่อนุญาตให้เจ้าสามารถไปไหนได้ทั้งนั้น เออนั่นมันหลิวฉิงเหตุใดเขาจึงได้มาอยู่ที่นี่กันนะปกติเขาจะฝึกตนไม่ยอมออกไปที่ใดเลยแม้แต่น้อยศิษย์พี่หลิวฉิงข้าก็ได้ยินชื่อเสียงของท่านมาก็นานเพิ่งได้พบหน้าวันนี้มิทราบว่าท่านมีธุระใดกับข้างั้นหรือครับเสี่ยวเยี่ยนเจ้าไม่ต้องพูดสุภาพกับข้าเช่นนี้หรอกนะข้ามีอะไรจะแนะนำแก่เจ้าเสียหน่อยแต่ก่อนอื่นข้ามีเรื่องอยากจะถามเจ้านะ
ท่านพี่เหตุใดจึงได้ไปเสวนาไร้สาระกับคนพรรค์นั้นกันคะเสี่ยวเยี่ยนผู้นี้แหละที่มันรังแกข้าท่านรีบๆจัดการมันที่รีบบังอาจมันรังแกข้าด้วยเถอะนะคะ
หลิวเฟยเอ๋อที่แท้เป็นเพราะเจ้าเองงั้นเลยผู้คนต่างทราบว่าเหตุการณ์มันเป็นเช่นไรเหตุใดเจ้าจึงพูดใส่ความข้าเช่นนี้กัน
เสี่ยวเยี่ยนอย่าคิดว่าเพียงชนะป่ายเฉิงแล้วเจ้าจะอวดดีได้นะหากเป็นท่านพี่ของข้าเจ้าไม่มีวันปะมือได้หรอกนะฉะนั้นรีบๆคุกเข่าและก้มหัวขอโทษข้าซะ อย่าได้รีบบังอาจมากล่าวหาท่านพี่ของข้าเช่นนี้อีกเป็นอันขาดหากเจ้ายังไม่เลิกล่ะอย่าหาว่าข้าไม่เตือนท่านพี่ยายบ้านั่นมันบังอาจตบหน้าข้าท่านจะต้องจัดการนางนั่นด้วยไม่เช่นนั้นข้าจะเอาเรื่องนี้ไปบอกแก่ท่านป้าว่าท่านไม่ยอมช่วยข้า
เฮ้อเป็นนางฟ้าตัวน้อยที่ช่างจ้อเสียจริงทั้งคนในตระกูลยังเลี้ยงนางยังกับไข่ในหินหากข้าไม่ช่วยเหลือนางเห็นทีคงมีปัญหาเป็นแน่
ข้าเป็นคนตบนางเองหากศิษย์พี่หลิวฉิงจะลงโทษผู้ใดล่ะก็คนผู้นั้นก็สมควรที่จะเป็นข้า
ไม่เรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นมันเริ่มต้นมาจากข้าหากผู้ใดจะเป็นคนผิดก็ต้องเป็นข้าผู้นี้แหละฮะด้วยสภาพของเจ้าตอนนี้แม้แต่จะเดินยังแทบไม่ไหวยังพูดจาเช่นนี้ได้อีกงั้นหรือแต่ยังไงก็ตามข้าไม่ใช่คนที่ชอบจัดการกับผู้ที่ยังไม่พร้อมหรอกนะลำดับที่สามหลิวฉิงผู้นี้จะตั้งตารอที่จะได้จัดการกับเจ้าในงานประลองที่กำลังจะเกิดขึ้นเตรียมตัวไว้ให้ดีล่ะเจ้าหนู อ้าข้าเจ็บจนจะตายแล้วนะครับร้องโอดควรเป็นอิสตรีไปได้นี่เป็นสิ่งที่อาจารย์ของเจ้าเป็นผู้คิดค้นขึ้นมาเชียวนะการทำเช่นนี้หลังผ่านศึกหนักจะทำให้ร่างกายของเจ้าไม่ตึงเครียดจนเกินไป เหมาะสำหรับผู้ที่อ่อนล้าหลังจากโดบยาอย่างหนักเมื่อเจ้ารู้สึกปวดหลังและเอววิธีนวดเพื่อความผ่อนคลายเพื่อช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับกล้ามเนื้อฉะนั้นอย่าได้ปีปากอดทนไว้
ท่านพี่เสี่ยวเยี่ยนเกิดสิ่งใดขึ้นงั้นหรือคะ
ศัตรูเล่าเข้ามาทำร้ายงั้นหรือนี่แกกำลังทำท่าทางพิลึกอะไรของแกอยู่กัน
ไม่ได้มีสิ่งใดเกิดขึ้นหรอกนะข้าเพียงแค่ฝึกโยคะก็เท่านั้นหากท่านพี่เสี่ยวเยี่ยนจะฝึกเช่นนี้อย่างน้อยก็ควรจะแต่งตัวให้ดีกว่านี้หน่อยนะคะ
เจ้าคนวิปลาส
นั่นมันก็เพราะว่าพวกเจ้าเข้ามาในห้องของข้าโดยไม่ได้รับอนุญาตไม่ใช่เหรอแล้วยังจะมาโทษข้าได้อีกงั้นหรือ นี่มันอะไรกัน ทั้งหมดนี่คือสารท้ารบที่ส่งมาถึงเจ้ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆหรอกนะที่จะได้รับการจัดอันดับ
ขนาดข้ายังได้รับสารท้ารบมากมายเช่นนี้แล้วหลิวซิวเอียกับหลิวฉิงจะได้รับมากเพียงใดกันนะ
ไม่หรอกค่ะเป็นเพราะผู้คนล้วนเชื่อว่าท่านพี่บังเอิญโชคดีสามารถชนะได้นั่นจึงเป็นสาเหตุว่าเหตุใดจึงได้มีสารท้ารบส่งมาถึงท่านพี่มากมายเช่นนี้ด้วยลำดับที่ท่านพี่มีผนวกกับผลประโยชน์ที่จะได้รับจากการถูกจัดอันดับจึงทำให้มีผู้คนเป็นจำนวนมากต้องการลำดับของท่านพี่เจ้ามีแผนที่จะเตรียมรับคำท้าแล้วหรือยังข้าสามารถช่วยเจ้าจัดตารางเวลาการแข่งขันได้นะ
งานประลองของผู้ที่มีลำดับใกล้เข้ามาแล้วข้าคงไม่มีเวลาที่จะไปทำเรื่องไร้สาระพรรค์นั้นหรอกนะบอกพวกเขาไปซะว่าข้ากำลังพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บอยู่เมื่อกล่าวถึงลำดับพลังของผู้ที่แข็งแกร่งแล้วข้ารู้สึกสงสัยบางสิ่งหลิงฉิงอยู่ลำดับที่สามลำดับที่สามผู้ที่สามารถทำลายสถิติการไต่อันดับขึ้นมาอันดับสามโดยใช้เวลาเพียงสามสิบสี่วันเท่านั้นเป็นเพราะความกระหายในการต่อสู้หรือความต้องการล้างแค้นผู้ใดกันแน่นะหลินเนียนอยู่ลำดับที่ห้าศิษย์พี่ฮันเย่อยู่ลำดับที่สามสิบหกส่วนหลิวซิวเอียอยู่ลำดับที่สองเหตุใดข้าจึงไม่เคยเห็นลูหมู่เขียนเรื่องเกี่ยวกับลำดับที่หนึ่งกันนะ
สิ่งที่ข้าสนใจยิ่งกว่าคือเจ้าบ้าหลู่หมู่นั้นเหตุใดจึงยังสามารถมีชีวิตรอดมาได้จนป่านนี้นะเนื่องจากพรรคภูผาหินของพวกเราเป็นพรรคที่ก่อตั้งขึ้นมาใหม่จึงไม่มีผู้รู้เกี่ยวกับเรื่องลำดับของสาขาภายในมากนะ
ไม่ว่ายังไงก็ตามข้าจะต้องแข็งแกร่งยิ่งขึ้นกว่านี้เพื่อที่จะสามารถต่อกรกับลำดับสูงๆของงานประลองครั้งนี้ให้จงได้
ท่านพี่เสี่ยวเยี่ยนท่านมีแผนเตรียมรับมือเช่นไรคะหรือว่าท่านพี่จะเข้าหอฝึกตนเพื่อฝึกอีกแล้วคะ
ไม่ล่ะตอนนี้เวลากระชั้นชิดเข้ามาทุกทีแล้วพี่จะต้องใช้วิธีการที่จะทำให้พลังของพี่พุ่งทะยานขึ้นอย่างรวดเร็ว
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ไลน์ช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้
เอาละครับก็สำหรับตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดหนึ่ง นะครับเดี๋ยวขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่างที่บอกไปตอนคลิปของจอมเวทนะครับอ่าตั้งแต่ตอนลงจอมเวทไปว่าวันอาทิตย์ผมจะไม่อยู่เพราะงั้นนี่ก็วันจันทร์เช้าใช่ปะก็เลยนั่งทำได้อยู่ประมาณแป๊บนึงนะครับก็เลยยังไม่ทันถึงสิบนาทีครับยังไงก็ต้องขออภัยด้วยครับไว้ยังไงก็เจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะครับกับสัประยุทธ์ทะลุฟ้า